สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับมังงะเรื่องวันโลกาวินาศนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วขอบคุณเพจผู้แปล แปลโดยเพจแปลไว้อ่านเองด้วยนะครับ งั้นเราก็ไปรับชมคลิปกันเลย
ไปดูกันเลย ดูสิ น้ำเยอะเลยนะทุกคน ฮ่าฮ่า น้ำเยอะเลย ตอนนี้ไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำดื่มแล้ว
มานี่หน่อย ใช้มีดนี่ทำหอกสั้นให้เราแต่ละคน ด้ามหอกต้องแน่น เข้าใจไหม
ไม่ต้องห่วง ฉันเก่งงานฝีมือ ฉันจะทำให้มันสวยงามอย่างแน่นอน
พี่หลี่มานี่ มีห้องแต่งตัวอยู่ข้างใน หยิบเสื้อผ้ามากันเปื้อนกันหมดแล้ว
ไปเถอะ เท่าหูกับฉันจะขึ้นไปชั้นบนเพื่อตรวจสอบอีกครั้ง เธอรวบรวมของที่มีประโยชน์ทั้งหมด ถ้ามีศพอยู่ อย่าตกใจ แค่ปิดประตูกันมัน แล้วเรียกพวกเรามาดังๆ
ไม่มีปัญหา ทำไมปลาพวกนี้
ก็นะ ไม่มีกลิ่นเลย คาดว่าน้ำข้างในไม่ได้เปลี่ยนน้ำมาสักพักแล้ว บังเอิญหนีมลพิษมาได้
ฮ่าฮ่า คืนนี้ฉันให้นายชิมฝีมือฉัน ฉันคือสุดยอดนักทำอาหาร ช่วยด้วย รับรองว่าอยากกิน
เดี๋ยวก่อน ดูเหมือนว่าจะมีคนร้องขอให้ช่วยเหลือ ไปก่อนเถอะ ดูเหมือนว่าจะมาจากอาคาร
ปลาของฉันกำลังรอฉันอยู่
ไม่น่าแปลกใจเลย พวกมันกระโดดลงมาจากชั้นที่5ตอนนั้น
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยเราด้วย
10 นาทีต่อมา ตู้สวง เซียวหลู หวงซวนจุ่ง โม่หยิน
ขอบคุณผู้มีพระคุณ คุณมีพระคุณ
เสี่ยวหู ทำอะไร ฉันเพิ่งโทรหาคนมาช่วยเหลือ ไปกับพวกเขาไม่รอดหรอก
ตู้ซวง นายควรใจเย็นก่อน เราได้รับการช่วยเหลือ นายควรพูดคุยกับพวกเขาให้อย่างถูกต้อง โทรหาใครหรอ วันนี้ตราบใดที่นายสามารถโทรหาใครก็ได้ ฉันจะคุกเข่าลงและก้มหน้าหานายทันที
เสี่ยวหู ฉันให้โอกาสเป็นครั้งสุดท้าย เธอไปไม่รอด ทำไมถึงดุขนาดนี้ น่าเสียดายที่บอกไม่ได้แค่ว่า อีกไม่นาน นายจะได้เป็นมีแฟนเก่า หยุด ไปกันเถอะน้องสาว พี่จะพาไปกินอโรวาน่าตุ๋น บอกลาแฟนเก่า ฮ่า
อธิบายไม่ได้ สับสน ต้องมีอะไรผิดพลาด
พี่กวง ฉันทำตัวอย่างไว้2ตัวอย่าง ดูพวกมันสิ
ตามคาดฝีมือดีมาก
ว้าย ช่วยด้วย มันตามเรามา เหิม แหว กา ระวัง เกือบพลาด ขอบคุณ ต้องปล่อยพวกเขาไปโดยเร็ว มีบางคนที่ได้รับบาดเจ็บ อ้อย